สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม No Snake Hotel นั่นเอง ซึ่งก็ได้มี YouTube บางคนมาเล่นแล้วใช่ ซึ่งผมก็อยากจะลองเล่นบ้างครับ เพื่อจะได้มีประสบการณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมเนาะอีกเกมหนึ่ง Setting เริ่มเล่นกันเลยครับผม
Welcome to the No Snake Hotel, the only hotel with a 99.99% no snake guarantee.
ที่นี่ไม่มีงู 99% แต่ 1% มันยังอยู่ไหน
Here at the No Snake Hotel, we pride ourselves in our incomprehensible lack of snakes.
อ่าฮะ เหมือนเขาจะ อธิบายอะไรสักอย่างนะ
At other hotels, you run the constant risk of finding a snake in your bed sheets, a snake in your toilet, or even waking up to a snake sliding down your throat.
ครับ ผมก็แปลไม่ค่อยได้ No Snake มี ป้ายด้วย
It happens more than you'd think. Call the front desk for questions and enjoy your stay at the No Snake Hotel.
ลิฟต์หยุด เปิดประตูอย่างนี้ ที่นี่ไม่มีงู 100% แน่นอน เอ๊ะ 99% นะครับ ก็จะดูแหลกๆหน่อยนะครับ เอ๊ะ อันนี้มีโน้ตด้วย ฉันเพิ่งมาโรงแรมนี้ โอ้ ที่นี่มันดีมากเลย สถานีแห่งนี้ไม่มีที่ เอ๊ะ ไม่มีงูนะครับ คุณรู้ไหมว่าฉันเกลียดงูมากแค่ไหน ฉันก็เลยมาพักที่ No Snake Hotel พวกเขาทำได้ดีจริงๆเลย โรงแรมนี้ไม่มีงูอย่างแน่นอน ใช่ครับ ที่นี่ไม่มีงูเลย เท่าที่เขาบอกมา อันนี้เป็นโน้ตแรกนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดิ หาห้อง100 11 เอ้ย100นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนี้ โอ้ น่าจะไกลพอนะดู เดินไปอีกสักหน่อยละกันนะ อันนี้มีโน้ตกระดาษโน้ตด้วยครับ ฉันใช้ชีวิตในฝัน ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นไปได้ แต่ฉันแน่ใจว่ามันจะมีความสุขที่ No Snake Hotel แน่นอน สมชื่อจริงๆเลย ตั้งแต่ที่ยังเป็นเด็กฉันถูก กองทัพงูร้ายลักพาตัวไปไหนในช่วงพักร้อน ฉันไม่ได้ออกจากบ้านเลยหลังจากอยู่บ้านอย่างโดดเดี่ยวมาอย่าง 50 ปี ในที่สุดฉันก็มีสถานที่ปลอดภัยและที่จะไปพักผ่อน ขอบคุณโรงแรม No Snake เดี๋ยวอ่านลิ้นพันหมดแล้ว ก็นี่คือโน้ตที่2แล้วครับ ตรงนี้มีป้าย ผมได้ยินเสียงอะไรลางๆนะเหมือนเป็นเสียงงูนะครับ ตอนนี้เรามาถึงชั้นนี้แล้ว ไม่ใช่ชั้นสิ ถึงห้องนี้ หน้าห้องนี้มีเก้าอี้ตั้งไว้นะครับ แล้วก็มีเสียงงูด้วย มีเสียงแปลกๆ แต่ไม่ค่อยไม่ได้ยินเสียงคนเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้มีแสง ฝั่งนี้ก็เป็นทางยาวไป งั้นเราไปตรงนี้กันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย ทุกที่อะไรสักอย่างนะครับ ฉันรู้สึกปลอดภัยกว่าที่เคย ครั้งหนึ่งที่โรงแรมอื่นเดินเข้ามาไปในห้องฉัน และเมื่อฉันหันหลังเพื่อปิดประตู ก็มีงูตัวหนึ่งที่แขนของฉันห้อยลงมาจาก ขอแขวนเสื้อโค้ท แต่ที่ No Snake Hotel ฉันก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าสัตว์เลื้อยคลานที่น่าขนลุกตัวไหนจะยืนอยู่ข้างหลังฉันเลย นี่ครับ ก็เหมือนกับว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ย No Snake Hotel เนี่ย มีคนไว้ใจกันมากเลยนะ แต่เรายังไม่ได้พิสูจน์ครับ นั่นเลยทางนั้น ซึ่งอย่างที่เขาบอกมานะครับ ให้ไปหาห้อง100นะครับ หรือ100นั่นแหละ ใกล้จะถึงละ106น่าจะผ่านประตูบานนี้นะครับ เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย เลือด <laughs> แปลกเหมือนกันนะเนี่ย ไหนเปิดประตูดูซิ แง้ม น่า เฮ้ย มีงูเขียว อันนี้ไม่รู้นะครับว่าเป็นงูอะไร แต่มันเลื้อยไปนะครับ น่าจะไปหลบอยู่ตรงนั้น เหมือนเท่าที่เห็นนะครับ เหมือนจะมีกำแพงล่องหนกั้นไว้ด้วย น่าจะทำให้ทางมันแคบลง นี่ตรงนี้ก็จะเป็นกองเลือดนะครับ ไม่รู้มันไปไหน มันลากไปตรงโซฟานะครับ ไหนเราเดินไปทางนู้นกันดีกว่า ผมรู้นะ นั่นไง นั่นไง อุ้ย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 น่าเรียบร้อย มันดูเพลียจังเลย The Snake เอ้ย Snake เฉยๆนะครับ กดตัวไหนก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ ลงทุนเลยนะวันนี้ ก็คลิปนี้ครับสั้นๆ สวัสดีครับผม